Hello, xin chào tất cả các bạn Mình xin tự giới thiệu, mình tên là A Năm nay mình 21 tuổi Mình là sinh viên của trường cao đẳng y tế Đồng Nai Mình đến từ tỉnh Sắc của đất nước Lào Rất vui khi được gặp các bạn Mình xin chào tất cả các bạn Mình là A แบ่งปันเกี่ยวกับการแนะนำโตนอกภาวาตอนเข่ามาัามาเกาา็บภาษาอยู่ภาษาเวียดอยู่ที่เวียดนามใหม่ๆเัาก็แน,นะนำโตเป็นภาษาเวียดนามสำหรับคนที่แนะนำโตเป็นภาษาอังกฤษนอคนที่ไ้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วเขาเจะกับสีแนะนำเป็นภาษาอังกฤษเออมันกันง่ายสำหรับเขานอกก็คือเอ่อ hello my name is ตัวเจนหลาลิวส์สซิโนนี่แต่ว่าสำหรับตัวเขาเองหนึ่งภาษาอังกฤษบอกเองสองภาษาเวียดบอกได้ดยกเกมเอเ็นวานเนาะเมื่อนี้ฮัลซมา แนะนำก็คือเบื้องต้นกับเมนเกี่ยวกับการแนะนําโตการแนะนําโตคืออย่างการแนะนําโตเมนการแนะนําให้คนอื่นหูเกี่ยวกับ้อมู่นเบื้องต้นเกี่ยวกับตนเองนั่นก็คือ,อจะเป็นการแนะนําซื้อเนี่ยซกล่ะกับเมนซื้อ,อซื้อนามสกุลอายุอาทาทีเบียกงาน ใจเห็กวิสัยหล้วก็คือเอาเข้าใสื่อเอินว่าความสัมพันธ์ก็คือสถานะโสดหรือว่ามีแฟนแล้วหรือว่าสังของเพววื่อนแล้วมีลูกสองหางป้ากับปัวกรว่าไปเนะะาะรักๆกันนั้นโตกับซีนี่การทักทายสบายดีนอกกับสิเป็นห้องสีใสเข้ามาสินสาวห้องสีใสเข้ามาสินเจานา้า,า,นจาในบ้านห้าก็สีแปลว่าสบายดีซื้อๆมันก็นสีบมวนเนาะห้างก็ต้องในเตื่นสบายดีมูเพื่อนถูกๆกคนนั่นก็คือสินเจ้าติดกากับบาน จาวติดกากักบานก็คือสบายดีมือเพืือยถูกคนอ่าเนาะอฟากัดตอมากหากัตังเศษดีไปใส่อ่ามิงซินตื่อเสยเถียวมิงซินตื่อเสยเถียวตื่อเสยเถียวก็คือตื่อเห็ดตื่อหลามตื่อกันทุกอย่างทุกการก็ทําคำว่าตื่อเม่เห็ดเองเนาะพี่น้องเนาะคือตื่อดีตื่อดีหอกคือว่าตื่อดีหอกมันสิ่อกับมันอ่าตื่อไป็นเหตุเป็นเหตุเองตื่อน่าอันก็คือเห็ดคนเองซะเลอเอาเป็นว่าเนาะ เอากระสใส่คำว่าอ่าสินสาวต้นการะบานเดี๋ยเดี๋ยวมีสินตัวเซยเถียวอ่ามีเต้นลามีเต้นลา แนะนำทุกๆคนเลยเนาะสำหรับน้องๆเนาะมีใส่เข้ามามิงนี่แม่นไม้ความว่าเฮาอ่าเป็นผู้อายุหน่อยละกันในลักษณะในนามศาสนาที่ว่าเฮาใส่ในลักษณะแบบมูเพื่อนกับมูเพื่อนเด้อหรือว่าสใส่ในว่าถามว่าใส่กับครูอาจารย์เนาะกับถอยกับโกก็เฮาต้องใส่เข้ามาโตยหรือว่าเอ็มมันสีมวนกลัววิสูนิท้าเห็นโกสีน้อเขาก็ต้องว่าเอ็มเจ้าโกอ่ะเอ็มเจ้าโกอ่ะสีนาะ อ้ามกับศีเป็นเลงนฟังเลยค่ะสำหรับร้านสบายดีอาจารย์ร้านสบายดีไม่คู่สีน่า <Jonas> ร้านสบายดีไม่คู night, ่สีน่าต่อมาเนาะกับศีเป็นการใส่อ่าซื้อมิเลวต่อมากับศีเป็นการใส่อ่โบอกอายุอ่าอายุก็คือนำในโตยตอกตอกตัวใอญนำในโตยหายไม่มดตัวใอญก็คือต้องไในเอาปีขึ้นก้อนก็คือปีนี้ข่อยมีอายุเท่าเอ็ดปีอ่า แต่น้องท่านเนาะทีนี้ข่อยมีอายุซ้าอกับโบญานขออายุต่อมาเมนอาซีดอ่าอาซีดโต้ยลาตอกตอกตอกโต้ยาแล้วเมนข่อยเป็นข่อยเมนข่อยเกียสองไซบาโต้ยลาได้ว่าท้าสีสุดเทเนต้ลาเป็นมนอ่าต้ยลาเนข่อยเกียดเกีนี้วิสูยืนอ่าต้โต้ลาบโต้ยลาโบโดยเปนข่อยเปนทหารข่อยเมนไอทหารต้ยลาล้าวเวียนเปนข่อยลาอ่า ลูกศรตัวลาสาวเวียนก็คือตัวลาสาวเวียนก็คือคอยเป็นในคู่คเป็นอาจารย์สิน,นะฮะต่อมาก็คือ,อสถา,านที่ก็คือบ bon อลยูเดวมาแต่สไมเวียร์้อมอ่าตัวนี้นี่แม่าต้านในน้ำง่ายๆก็คือทาเม,นม่นเท่ามาตรฐานนึกหง่ายก็คือตัางประเทศเม่นเท่าจ้านในน้ำก็คือหนึ่งลักลักก็คือหน,นึ่เงเน,น้นแขวนสองมาก็คือประเทศเพราะว่าโบวิ้งไทยอ่าบวิ้งต่างประเทศคนใดสิมาหูเลยเกี่ยวกับ บาบานเมืองจะยุไซแคว้งเนี่ยเขาอาจจะหิวแต่บาบานนี่ทาบอ๊อทสำคัญที่คือคืออ,คอ่านครหลวงเมืองนี่เขาโบหมูหรอเข้ากับเต้นแนะนำว่าโดยเด้นตื่นจัมปาสักโดยเด้นตื่นจัมปาสักนะบางท่านเนาะเขาอาจจะไซด์เลดเนื้อเหลาฟิชไายกระไดเขาไซดอะไรก็เตียวเต้เนาะอันนี้บพีความนะเาเรียนว่าโบเป็นยังโบเปน็นยัง ต่อมาเมนทาสีให้การแนะนำตัวเก่าดีที่สุดหรือว่าฟังเบิรงมันมีความมวลชื่นที่สุดเมนจอบตะตรงไในใจนี่ดีที่เด็กหูจักนอกสุภาษ่วยรับก็ส่าวยแต่วสได้ที่นั่นมีมีโนนท์เนาะแนะนำตัวหูเบลคอยตรงเบาแต่ว่าเออไม่รู้ว่าขวดสีเสาอย่างในใจแต่ยาเต้ขวดตรงเบาว่ายินดีที่เด็กหูจักกับเจ้าออกมาคอยตรงในใจคำว่าเซิร์ดวุยที่เหลือกับกักบ้านเซิร์ดวุย ที่เดือกเกืบกับบานก็คือ Nice to meet you นแหเนาะก็คือแม่นยินดีที่ได้ฮู้จักกับทานหรือว่ายินดีที่ได้ฮู้จักกับทุกๆททานมูเพื่อนทุกๆทานทุกๆคนเนาะสวัสดีจากับ้านเมนซินเตอร์ลาิวน้ำในมนตยซิก่อเจียงกับดังอินเมนเดินต่นดิจระสัว์ก่กนกลาวมี่เดือมาขอดมีนอกที่โอขงเบซ คนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับตัวเองกกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อว่าจะเป็นอ่าเหตุเห็นบอกคำแห่งกิมใจในการเห็ดคลิป็นไหมออกมาเนาะเลสสำหรับน้องๆหรือว,ว่าทานใดมีปัญหาใดเกี่ยวกับภาษาเวียดบอนใดโบของขาดโบเขา่าใจหรือว่าเรื่องของขาดใจอยู่แมนให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยหรือว,ว่าอยากให้พวกเข้าเหดคลิปดีๆหรือว,ว่าเหดคลิปเกี่ยวกับอ่า สิเป็นเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะนี่นู่นนี่หรือว่ายังไงก็เดี๋ยวเจโนะให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยหากผามีเวลาว่างแล้ววพกบผาจะเห็ุคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเป็นเก่าเป็นเคยเนาะพี่น้องเนาะแฮมฮอดีไล่การพวกคุาการติดเชื้อถูกไปแล้วพบกันใหม่ได้ปกกันไม่ไดโอกาสหน้าเนาะบ๊ายบายตามบีแอนกับไล